ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANGEL DEATHGAME และในวันนี้เราเองก็เข้ามาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest Mobile
どうせならもっと強いやつと遊びたかった。よし。
สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมแอดมินนิวนะฮะจะมาทำการเปิดกาชาปองนะครับผมจำนวน 56 คูปองนะครับใน ID สำรองตัวนี้เลยนะฮะถ้า ID สำรองของผมตัวนี้เนี่ยเปิดได้ตัวละครดีๆนะครับผมหรือว่าได้ SSR ดีๆยกตัวอย่างเช่นอาชูราคาบุโตะจักรพรรดิเด็กโกลเด้นบอลหรืออะตอมิกนะครับผมเองเนี่ยก็จะนำ ID นี้ไปขายนะครับโอ้โห คือเหมือนมาปั้น ID ไปขายว่างั้นเถอะเหมือนหารายได้เข้ากระเป๋านะเป็นค่าน้ำค่าไฟนะฮะก็ต้องขอบอกไว้เลยว่าแล้วแต่นะจ๊ะแต่ถ้าเราเปิดมาได้ตัวไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วรู้สึกว่าเอ้ยผมไม่เอานะครับผมเองก็จะทำการแจกนะครับคนที่คอมเมนต์คลิปวิดีโอนี้นะครับผมใครที่อยากได้ก็คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะสุ่มแจกคลิปวิดีโอหน้าไม่ว่าผมจะได้ SSR หรือไม่ได้ SSR เดี๋ยวผมก็แจกนะครับผมจะขายจะแจกกันแล้วแต่ผมนะดูที่ใจผมก่อนนะครับอันดับแรกนะครับผมเอาเป็นว่าใครที่อยากลุ้นรับนะครับผมก็อย่าลืมทำการกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ฮะเยอะๆเลยกดไปเลย100ไลค์150ไลค์200ไลค์กดกันมาครับถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายในการร่วมรับกิจกรรมแจก ID ของผมนั่นเองเพราะว่า ID นี้เนี่ยผมร่วมเล่นไปประมาณ1วันเต็มนะฮะ ID ลองนี่ไม่ใช่ว่าเล่นง่ายๆนะกว่าจะได้50คูปองเนี่ยผมเล่นไป1วันเต็มๆนะฮะด้วยตัวละครกากาของผมอันนี้นะ
そんな殺気に気づかぬと思うか。
กว่าจะปั่นขึ้นมาได้กว่าจะเก็บเพชรมาได้นี่นานเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอเป็นเศษไลค์1ไลค์เศษแชร์1แชร์ครับผมเพื่อร่วมกิจกรรมนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวจะขายหรือจะแจกเนี่ยก็ดูกันอีกทีหนึ่งตอนท้ายคลิปนะฮะส่วนใครนะครับผมที่ยังไม่ได้รับรูบี้ฟรีหรือรับเพชรฟรีนะครับสามารถนำโค้ดไปใส่กันได้ตามนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดรางวัลผมจะมีอยู่3โค้ดนะครับแปะตามนี้เอาไปกรอกใส่เพื่อรับเพชรนั่นเองนะครับผม1โค้ดจะได้ประมาณ100เพชรหรือไม่ก็200นะครับผม3โค้ดก็300ละประมาณนี้ก็ลองไป สุ่มๆกันเอาดูนะฮะและก่อนที่เราจะไปเปิดกันอีกทีนึงเนี่ยผมเองก็จะมาบอกเทคนิคดีๆนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เป็นสายรี ID นะครับผมในการหาตัวละครดีๆสำหรับทีมของตัวเองนะครับผมแนะนำนะว่าให้เล่นแค่ 16 คูปองก็พอนะครับแล้วก็มากดสุ่มนะครับผมเพราะว่า 2 แพ็คแรกนะครับผมแพ็คหนึ่งมี 10 กล่องใช่ไหม2แพ็คแรกเนี่ยมันจะเปิดโดยใช้คูปองแค่ 8 คูปองนะครับแต่ได้ตัวละครทั้งหมด 10 ตัว และในการลดคูปองของเขาเนี่ยจะลดได้แค่ 2 แพ็คเท่านั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เก็บแค่ 16 คูปองแล้วก็มาลุ้นเอาถ้าได้ตัวดีก็เล่น ถ้าได้ตัวไม่ดีก็ปล่อย ID ทิ้งไว้นะครับอยากจะรีอยากจะทิ้งก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมเห็นว่าคนดูเนี่ยเขาคอมเมนต์ถามนะว่าพี่เซิร์ฟไทยกับเซิร์ฟจีนมันไม่เหมือนกันเหรอครับเพราะว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยถ้าเราสุ่ม 10 แพ็คครบ 5 ครั้ง เราจะได้ SSR แบบสุ่มนะแต่มีคนคอมเมนต์บอกว่าผมดันเปิดแค่ 3 แพ็คแต่ได้ SSR แล้วแต่มันเสือกนับเป็นกิจกรรมนะครับซึ่งอันนี้ผมเองก็ต้องทดลองกันอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันจะได้ตัวเดียวจริงหรือไม่นะครับแต่เซิร์ฟจีนที่ผมไปเปิดมาเนี่ยคือมันได้ 2 ตัวนะได้ก่อนหน้าครบ 5 ครั้ง 1 ตัว แล้วก็ได้ครบ 5 ครั้งอีก 1 ตัวนะครับกลายเป็น 2 ตัวนะสำหรับ SSR มาเดี๋ยวเรามาเปิดลุ้นกันนะครับสำหรับ 8 คูปองแรกเราเปิดไปเลยครับนะไม่ต้องรอช้าอะไรมากมายครับรอลุ้นกันว่าจะได้ตัวอะไรนะครับ
もう逃げ場はないぞ。
อ้าวน้องอายครับผมน้องอายตัดขนตาครับมาแล้วฮะโอเคแล้วตัวต่อไปนี่ก็มาเป็นน้อง คางตูดนะครับผมคางตูดสเลียวบ้างจ๊ะนะ แล้วก็มาเป็นบันบันแมนฮะตัวละครยอดฮิตครับผมที่มาแล้วอยากจะเอาไปโยนทิ้งกันพอดีนะฮะโอเคตัวนี้นะครับผมเป็นระดับ SR นะฮะลุ้นกันเป็นตัวอะไร
ついに究極のステロイド上腕二頭キングが完成した。
<laughs> ไอ้ห่าตัวนี้คือมึงออกบ่อยมากมึงอยู่กับกูมาทุกคลิปมึงออกทุกคลิปเลยครับ <laughs> ไม่คิดจะออกตัวอื่นจริงๆหรือ นะฮะโอเค10ตัวแรกนะครับผมได้ตัวละครตามนี้เลยนะเป็นอัตราการ drop ค่อนข้าง อับจนมากนะครับผมค่อนข้างอับจนสุดๆนะครับโอเคมาอัญเชิญอีก10 ครั้งนะครับผมมาเลยฮะเจ็ตไนท์กายครับผมตัวต่อไปฮะ
あんた永久ならここ。
มาเรียงกันมา
くく。
เรียงกันมาเลยน้องมนุษย์ปูนะครับผมเต็มที่ครับเต็มที่มากันให้เต็มที่นะครับผม SR นี่ต้องโผล่1ตัวนะครับใน10กล่องเนี่ยต้องมี SR ละ1ตัวนะครับผมจัดมาเป็น
ただいま大好評売り出し中の A 級ヒーロー、
โอ้โห สติงเกอร์ครับผมสติงเกอร์
現在A 級11位、このスティンガーを皆様どうぞ。
เฮ้ยตัวไม่ค่อยดีเลยนะรหัสนี้ อ่ะโอเคตัวต่อไปครับโอ้โหไม่ได้ครับผม SSR ไม่โผล่นะอ่ะโอเค10ครั้งจัดมา โอ้โหดู เฮ้ย เฮ้ย มันไม่ใช่แล้วในเนี้ย
歯向かった者は必ず消すのが我らの決まり。
โอ้โหแต่ละตัว คือแบบไอตัว SR ดีๆมึงก็ไม่โผล่นะตัว SR ดีๆมันจะมีไอเนี่ยไอ หนังสติ๊กอะครับผมไอโกลเด้นบอลนะครับแล้วก็หน้ากากหวานนะไม่โผล่เลยเฮ้ย โอ้โหดูตัวดิตัวอย่างกาครับตัวอย่างเกลือนี่ผมอุตส่าห์เล่นมา ทั้งวันเลยนะ เพื่อคูปองนี่ผมได้แค่นี้จริงๆหรือนี่โอเคครับเอ้า SSR โผล่เฉย What the fuck
みんなが俺の肉体を見ている。
โอ้โห เย้ยเสือกได้ตัวนี้เฉย
みんなが俺の肉体を見ている。見ている。
ไอ้เหี้ยซูเปอร์ดาร์กไซด์ครับผม ไอ้ห่าเอ้ยกูนึกว่าจะได้ตัวดีๆราคาแพงๆ โอ้โห ต่อมาเป็น SR ครับคุณผู้ชม โอ้โหได้ซูเปอร์ดาร์กไซด์ก็ถือว่าโอเคฮะ
ヒーローとやらを殲滅すればこの地上はわしらのものだ。
โอ้โห ราชา บนน่านฟ้านะครับผม โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันว่ามันหักลบหรือเปล่านะโอเคฮะเดี๋ยวผมขอออกมาดูก่อนนะครับว่ามันหักลบไหมเอ้าหักลบว่ะคุณผู้ชม หักลบเฉย หักลบแบบงงๆอ่ะ อีหยังอ่ะ อีหยังคุณผู้ชมอีหยังเซิร์ฟไทยมันเป็นอะไรครับเนี่ย เอ้าทำไมอยู่ๆมันหักลบอะผมเปิดไปแค่5 ครั้งเองนะ ก่อนหน้านั้นผมไม่ได้เปิดกาชาเลยนะครับ ผมเพิ่งจะมาเปิดเนี่ย รอบแรกก็8ตั๋วใช่ไหมก็1ครั้งรอบที่2ก็8ตั๋วก็อีก1ครั้งรอบที่30ตั๋วรอบที่40ตั๋วผมเปิดไปแค่4ครั้งเองครับคุณผู้ชม มันได้ใช้กิจกรรมไปแล้วอะ What อีหยังเนี่ยผมงงมากเลยครับกับกิจกรรมมือใหม่รับสุขรับสิทธิ์ส่วนลดบัตรอัญเชิญนี่คืออะไรครับช่วยอธิบายทีนะฮะผมงงมากอย่างนี้มันก็ไม่แฟร์ต่อผู้บริโภคดีครับเพราะฉะนั้นต้องรี ID เรื่อยๆ <laughs> โอเคเหลืออีก16คูปองครับผมจัดกันมานะครับผมครั้งสุดท้ายต้องจัดให้เต็มฮะ โอ้โหออกมาเป็นซูเปอร์ดาร์กไซด์นะฮะได้แค่ตัวเดียวด้วยนะ
まもな く砲撃態勢が整いますが、いかがいたしますか？
อย่างกากเลยนะฮะ ID นี้โอ้โหแล้วดูตัวโอ้โห SR ขอหน้ากากหวานไหมหน้ากากหวาน ขอจริงขอจริงขอจัง
ついに究極のステロイド超人
โอ้ แม่งมาอีกแล้วไอตัวหานี่ โอ้โห SR ครับผมพวกเราเพิ่มจำนวนอะไรเนี่ยเร็วเกินไป อะไรเนี่ยลูกเตะสายฟ้าปะเนี่ยโอ้ไม่ใช่ครับผมปีศาจใต้ดินนะฮะ
我々は数が増えすぎ、よって地上を
และตัวสุดท้ายมูแมงไรเดอร์ อะไรครับอะไร ฮัลโหลเกมกิจกรรมมึงคืออะไรครับผม ทำไมมันเป็นเยี่ยงนี้ครับเนี่ย หรือว่าเซิร์ฟจีนมันก็เป็นเหมือนกันวะเพียงแต่ผมไปเปิดเซิร์ฟจีนแล้วผมดวงดีเฉยได้2ตัว น่าจะใช่นะผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นผมเองก็ไม่มั่นใจนะฮะ เพราะฉะนั้นผมงงมากครับงงกับกิจกรรมนี้มากยังเปิดไม่ครบ5ครั้งเลย SSR ผมปุ๊บมึงจบเลยคืออะไรอยากจะปาเมาทิ้งไอ้ชิบหาย อ๋ออย่าไปเสียใจครับผมอีก6คูปองมันยังมีฮะเรากดดูรางวัลก่อนกดทัตสึมากิกันไปครับเป็นเคล็ดลับทัตสึมากิอะตอมิกนะครับกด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 เพื่อความรวดเร็วนะครับผมหลอกๆแล้วก็กดไป1ตัวฮะหลอกๆแล้วกดมา1ตัวครับผม อ้าวน้องมังกรดินนะฮะไม่เป็นไรเรายังถือว่าเราดีใจเข้าไว้นะฮะ
暴れられるのも面倒だし。
ヒーロー
อู้ได้ระดับ R ดีใจจุงเลยดีใจจุงเลยจุงโคตรๆเลยมาโอ้โหสุดยอดระดับ
タンクトップ隊が参上。俺もやるぜ。
R มาเพียบเลยครับดีใจจริงๆมาอย่างนี้แล้วแบบอยากจะเอาไปฟาร์มให้โลกมันแตกกันเลยทีเดียวเชียว
俺の名は
Z 社の怪人情報見たか？
โอ้โหสุดยอดครับผมตัวละครดีโคตรๆครับดีจริงๆสุดยอดสุด
暴れられるのも面倒。
ที่สุดในรุ่นนะบอกเลยนะฮะสุดจริงๆครับ ตัวละครมึงสุดจริงครับสุดตรงสุดแบบ ไม่มีอะไรจะสุดแล้วอ่ะสุดกว่านี้ก็ไม่น่าจะมีอีกแล้วนะครับผมมาดูตัวละครกันครับสำหรับ ID นี้นะฮะที่มีดีๆก็อ่ะ
あなたの意見が聞きたいな。
ซุปเปอร์ดักไซครับผม แม่ง แต่ละอย่างนี่โคตรเซ็งเลยนะสำหรับ ultimate ของเขาก็คือโจมตีเป็นวงกว้างนะครับแต่ไม่ได้กว้างมากนะมันกว้างในระยะหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะทดลอง skill ให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับว่ามันจะโจมตีกว้างขนาดไหนอ่ะหยิบมาน้องเก่งในดำนะครับผมรู้สึกดูทรงแล้ว ID นี้น่าจะแจกฟรีนะครับถ้ายอดไลค์มันเกิน150ไลค์นะยอดไลค์เกิน150ไลค์นะครับผมเอาไปเลยฟรีๆครับเดี๋ยวผมสุ่มแจกเอาไหมเอาไหมเพราะว่ามันขายไม่ได้นะครับตัวมันกากเกิน <laughs> ถ้าขายได้นี่ผมจัดมาแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวอ่ะเพิ่ม speed ให้กับซุปเปอร์ดาร์กไซเขาหน่อย เว้ยแต่ตัวมันไม่ได้หมู่ว่ะศัตรู
みんなが俺の肉体を見ている。
เนี่ยฮะการโจมตีเขาจะยกขึ้นครับผมแล้วก็กระแทกลงมาตัวที่อยู่รอบๆนี่คือจะโดน
見ている。
damage หมดนะถ้าสมมติดาร์กไซด์มันโจมตีตัวนี้ใช่ไหมครับบันบันแมนมันก็จะโดนแค่4ตัวนะครับเนี่ยมันจะโดนแค่4ตัวบนนะตัวด้านล่างไม่โดนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมทดลองให้ดู อ่ะเพิ่ม buff ไปฮะเพิ่ม speed ปุ๊บ อ่ะเรายกถ้าสมมุติเรายกตัวนี้นะครับบันบันหรือไม่ก็ตัวนี้ก็ได้อ่ะ
みんなが俺の肉体を見ている。
ถ้ายกตัวนี้ปุ๊บดู damage ครับที่โดน
見ている。
ตรึมนี่ฮะมันจะโดนแค่ตัวนี้1 2 3แล้วก็โดนตรงกลางนะครับอีก2ตัวไม่โดนนะฮะอีก2ตัวไม่โดนนะแต่ถ้าเราอยากให้โดนตัวด้านหลังนะครับเราต้องอุ้มตัวด้านหน้าตัวนี้ครับผม
みんなが俺の肉体を見ている。
แล้วมันก็จะโดน3 ตัวด้านหลังนะฮะ
見ている。
ตรุ่มแบบนี้นะครับมันจะโดน3ตัวนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยถ้าดีที่สุดนะมันจะโจมตีตรงกลางนะก่อนจะจากกันไปครับผมมี trick ดีๆมานำเสนอนะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากรู้นะครับผมว่าเฮ้ยผมเพื่อนเล่นๆน่ะพี่ผมควร หาตัวอะไรมาดีนะครับผมไม่อยากรี ID ผมอยากเล่นตัวนี้เป็นตัวหลักอะไรเงี้ยครับผมไม่อยากรีดีควรหาตัวอะไรมาไว้ในทีมก่อนดีผมจะบอกตั้งแต่ตัว N จนถึง SSR เลยนะครับสำหรับตัวระดับ N เนี่ยเท่าที่ผมลองทดสอบเล่นมานะครับผมน่าจะเป็นพวกผู้ลุกลานทะเลลึกนะครับตัวละครพวกนี้ก็ถือว่าโอเคไม่ว่าจะเป็น เจ้าน่านฟ้าจู่โจมอันนี้ก็ถือว่าดีเลยนะครับสำหรับตัวละคร N ต่อมาก็จะเป็นฮีโร่หรือปีศาจระดับ R นะครับผมตัวแรกเลยก็จะเป็นโจรสลัดครับที่ผมแนะนำเพราะว่า skill ulti ของเขาเนี่ยเป็น skill หมูนั่นเองและตัวยอดฮิตนะครับผมมูเมนไรเดอร์นะครับผมเป็นตัวเพิ่ม speed หรือเพิ่ม buff ความเร็วในการโจมตีให้กับทีมนะครับถือว่าเป็นตัวระดับ R ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับรวมไปถึงตัวลิลลี่แจกฟรีนะครับผม ulti ของเขาตี3ตัวแนวหน้านะครับหรือแนวหลังนะครับผมบอกได้เลยว่าดีสุดๆครับสำหรับพวกตัวละครระดับ R ต่อมาเป็นตัวละคร SR นะครับตัว top เลยนะ SR ก็จะมีผู้ส่งสารทะเลลึกฮะหน้ากากหวานโกลเด้นบอลฟุบุกิตัวนึงก็น่าจะเป็นเจ้าตัวสาหร่ายครับผมไอตัวนี้เลยคมบูอินพินิตี้ นะครับผมไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะอันนี้คือตัว top top นะระดับ SR อ๋อแล้วก็อีกตัวหนึ่งผมลืมไปนะครับตัวยุงนะครับถือว่าเป็นตัว top ค่อนข้างดีเลยนะฮะต่อมา SSR นะครับอย่างที่รู้ๆกันก็คืออะตอมิกครับคือ top เลยนะรองลงมาก็จะเป็นเจ้าตัวทัตสึมากิแต่ถ้าให้เทียบกันระหว่างทัตสึมากิกับอะตอมิกเนี่ยทัตสึมากิจะแรงกว่า damage โจมตีหมู่เขาจะแรงกว่าอะตอมิกนะครับอะตอมิกจะเป็นรองลงมาเนาะแล้วก็จะเป็นพวกตัวสี่จักรพรรดิเด็กนะครับที่เห็นเล่นๆกันบ่อยๆนะราชาใต้ดินก็มีอาชูราคาบุโตะก็ได้นะครับผมรวมมาถึงโซนิกโซนิกก็น่าจับต้องอยู่แต่ตัวโซนิกเนี่ยไม่ต้องไปลุ้นเติมครับเพราะว่าเดี๋ยวมันแจกฟรีนะครับผมลองมันก็จะเป็นพวกราชาใต้ทะเลลึกอะไรประมาณนี้ฮะแต่ตัวที่ไม่ค่อยดีๆใน SSR เลยรู้สึกว่าจะเป็น Tank Top Master นี่คือห่วยมากนะครับเท่าที่ไปดูมาคือห่วยมากแล้วก็พุลิพุลิไพซอนเนอร์นะครับบอกเลยว่าขี้เกลือครับได้มานี่ห่วยแตกนะห่วยแตกสุดๆนะครับผมแต่ไอ้เจ้า2ตัวนี้เนี่ยผมกำลังทดลองเล่นอยู่ใน ID หลักใน ID ดักผมมีนะครับเป็นเจ้าตัวปลาหมึกตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับผมแต่ยังไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้าจะปั้นจริงๆเนี่ยก็ ตัวละครอย่างที่ผมบอกไปน่าปั้นสุดนะครับผมตั้งแต่ N ขึ้นมาเป็น SSR เลยนะควรปั้นไว้แล้วก่อนที่จะจากลากันไปนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับผมที่จะทำการกดไลค์นะครับให้เกิน
そんな殺気に気づかぬと思った。
150 ไลค์กดแชร์ครับผมกดแชร์ไปลงกลุ่มเลยผมมีกลุ่มอยู่นะครับกดแชร์เลยนะครับกด Subscribe ติดตามรวมไปถึงปุ่มระฆังกระดิ่งนะฮะเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องของผมด้วยสำหรับ ID นี้นะครับต้องย้ำไว้เลยว่า ID นี้นะผมขอแจกฟรีให้กับคนที่มาคอมเมนต์และกดไลค์คลิปวิดีโอนี้จนถึง 150 ไลค์แล้วกัน การแจกฟรีผมจะสุ่มแจกในคลิปถัดไปนะครับใครที่ได้ผมเองจะทำการทักแชทเฟซไปนะครับอย่าลืมใส่ลิงก์ Facebook ไว้ให้ผมติดต่อกลับด้วยนะจ๊ะและส่วนใครที่อยากจะซื้อต่อนะครับสามารถทักมาบอกได้นะขายประมาณ 50-60 บาทนะครับแล้วแต่ <laughs> ประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากครับขอบคุณคนดูทุกๆคนที่มาลุ้นกันจนจบนะสำหรับ ID นี้นี่เกลือมากนะครับก็คงจะเลิกเล่นนะก็ปล่อยตัวไว้นะครับจนมีคนมา เอารหัสไปเล่นต่อนะครับประมาณนั้นนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้รู้สึกว่าจะอยู่เซิร์ฟที่ 45 มั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะเซิร์ฟ 45 ก็ลองดูนะครับว่าจะเอาไปเล่นฟรีๆหรือเปล่านะไหนๆก็ได้ฟรีก็จัดๆกันไปนะครับแล้วขอทิ้งท้ายไว้นะครับสำหรับ One Punch Man นะครับผมมีกลุ่มด้วยอย่าลืมเข้าไปในกลุ่มกันนะครับกลุ่มผมสามารถพูดคุยปรึกษาข้อมูลได้นะครับหรือจะโพสต์ซื้อขายได้แล้วแต่เลยจะมีกลุ่มแยกย่อยกันนะครับแล้วแต่ความสะดวกนะว่าจะโพสต์ในกลุ่มไหนก็สามารถจัดกันได้เต็มที่นะครับแต่อย่าใช้คำหยาบกันเด้อโอเคสำหรับวันนี้เทพเจ้านิวนาเกลือนะครับขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะจ๊ะไว้โอกาสหน้านะครับผมเองจะนำบุญมาเปิดกาชาให้ดีและดีที่สุดเลยนะฮะเพื่อเพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยจะได้ชื่นชมในตัวผมและใครนะฮะที่อยากจะส่ง ID มาให้ผมเปิดกาชานะครับผมบอกได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวผมจะจัดให้แจ่มๆเลยครับผมละ